เราจะมากันที่สายของคุณยูฮะเป็นสายแรกของเราในคืนนี้ผมดูข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกเป็นประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่ป่าแห่งหนึ่งครับในจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อสัก6 ปีที่ผ่านมาเรื่องนี้น่าสนใจว่าฟังครับตั้งชื่อเรื่องว่านักล่านะไม่รู้เหมือนกันว่าไปล่าอะไรยังไงนั่นเองเนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณยูอยู่กับเราที่นี่สวัสดีครับคุณยู
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณยูได้ยินเสียงพี่ป๋องชัดเจนไหมครับ
ได้ยินครับพี่ป๋อง
ชัดเจนนะตอนนี้ยูโทรจากที่ไหนครับ
เขาค้อเลยครับ
หาเขาค้อเลยเหรอ
ครับผม
ตอนนี้คุณอยู่ตรงไหนของเขาค้อครับ
ผมอยู่ ไอ ตรงเลย ถ้าจะบอกเส้นทางจริงๆมันก็ <laughs> เนาะมัน ก็อยู่ติดเขาเลยฮะ
ครับ เหรอฮะเดี๋ยวนะผมถามก่อนจะคุยกันนะแล้วไปทำอะไรที่นั่นนะครับคุณยู
อ๋อบ้านเกิดผมอยู่ที่นี่ครับ
บ้านเกิดอยู่ที่นั่น
ครับผม
อ๋อแล้วคุณฟังรายการ The Shock ยังไงอะครับ
อ๋อผมฟังแห้งครับ
ฟังแห้งก็คือฟังผ่านเขาเรียกว่าฟังผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าฟังผ่าน YouTube ของ
ครับผม YouTube ครับ
The Shock ใช่ไหมฮะ
YouTube ครับผม
อ๋อ
ครับ
นะฮะวันนี้ก็คือปกติฟังแห้งแต่วันนี้คือเราคุยกันสดๆ
ครับผม
นะครับยูฮะจากข้อมูลเบื้องต้นพี่ป๋องสนใจเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าด้วยนะครับที่เพชรบูรณ์ที่เขาค้อป่ะครับ
ครับ ใช่ครับ
ล่ะฮะเรื่องของนักล่าเมื่อ6 ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นครับยู
คือผมต้องขอเล่าย้อนไปนิดนึงนะฮะ
ครับ
คือผมเนี่ยจะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง
อืม
แล้วทีเนี้ย เวลาที่ผมอยากจะเข้าป่าหรืออยากเที่ยวป่าเนี้ยผมก็จะไปกันสองคน
ครับ อืม
แล้วปกติโดยทั่วไปผมจะมี เขาจะเรียกยังไงมันมีผู้เฒ่าที่เป็นพรานเก่า
อืม ครับ อืม
เขาจะรู้ว่าช่วงไหนที่ มันล่าได้ล่าไม่ได้เขาจะ
อืมอืม
ทำการเสี่ยงทายอะไรสักอย่างครับ
ครับ เดี๋ยวนะครับว่าล่าคือหมายถึงว่าล่าสัตว์
ล่าสัตว์ครับ
อ่าฮะสัตว์ที่ว่านี่บอกได้ไหมฮะว่าเป็นสัตว์ประเภทไหนชนิดไหนครับ
เป็ นเก้งเป็นกวางอะไรพวกนี้ฮะ
อืมอืมอืมครับเออเออ
เพราะว่าตรงนั้นมันติดทุ่งแสลงหลวงใช่ไหมฮะมันเป็นทุ่งแสลงหลวงถ้าเข้าไปป่า
ครับ อืมอืม
สัตว์มันก็จะเยอะ
ครับ
ครับแล้วทีเนี้ย ผู้เฒ่า เราก่อนที่ผมกับเพื่อนจะเข้าผมให้ผู้เฒ่าดูให้ว่า
อืม ครับ
วันไหนเข้าได้วันไหนเข้าไม่ได้หรือช่วงที่ป่าปิดหรือว่าป่ามันเปิดให้เราล่าอะไรประมาณนี้ฮะ
อืมอืม ครับ อืมอืม
แล้วทีเนี้ย ผู้เฒ่าเนี้ยเขาจะทำการเสี่ยงทายไอ้ลูกเสี้ยว
ครับ อืม
ถ้าเขาโยนขึ้นแล้วหงายทั้งสองก็คือให้เราล่าได้แต่วันนั้นน่ะผมกับเพื่อนน่ะ
ครับ
ไปให้เขาดูให้แล้วทีเนี้ยมันหงายอันนึงแล้วก็คว่ำอันนึง
ครับ อืม ครับ
ทั้งสามครั้ง ซึ่งเขาก็บอกว่าล่าไม่ได้แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ย
อ่า ครับ
ก็อยากจะไปเพราะว่า
ดื้อ อืม
ผมกับเพื่อนก็ไม่ได้เที่ยวกันนานแล้ว
ครับอืม
ผู้เฒ่าเขาก็อนุญาตให้ไปเขาบอกว่าเข้าไปได้แต่ว่าให้ไปแค่2
ครับ
วัน
อืม
ได้อะไรหรือไม่ได้อะไรก็กลับ
ครับครับ
แล้วทีนี้คืนแรกที่ไปกัน
อืม
ผมก็ได้แล้วแหละ
ครับ
แต่ว่ามันยังติดอยู่เพื่อนยังรักสนุกอยู่ยังไม่อยากจะออกมา
อืมอืม
ก็ไปนั่งห้างกัน
ครับ
คืนที่สองก็นั่งห้างกันเพิ่ม
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยผมก็ไม่ตั้งใจจะยิงนะ
ครับ
คือผมก็เห็นว่าเก้งอีกตัวหนึ่งมันเดินออกมา
อืมอืม
แล้วมันก็เขาเรียกว่ามัน
ครับ
สับขาครับ
หืม
สับขาตึ๊กตึ๊กตึ๊กมันกระทืบเท้าใส่ครับ
อืมครับ
มันกระทืบเท้าใส่แล้วก็แหงนหน้าขึ้นมามอง
อืม
ผมก็ ปล่อยให้มันไปเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวมันก็ไปทางเพื่อนแต่มันก็ไม่ไป
อื ม อืม
ผมก็เลยตัดสินใจใช้ปืนยิงเข้าไป
ครับ อืม
พอยิงเสร็จปุ๊บ
ครับ
ด้วยความที่เราเข้าป่ากันเราก็จะรู้อยู่แล้วว่า
อืม
ถ้าเรายิงสัตว์ได้
ครับ
เราล่าสัตว์ได้เราก็จะไม่ลงจากห้างเด็ดขาดจนกว่าจะเช้า
อืมอืม
ด้วยความที่ตรงนี้ผมก็เลยวางปืนแล้วก็นอน
ครับ
พอตื่นเช้ามา
อืม
ไอ้สัตว์ที
ค่รับ
ผมยิงคืนนั้นน่ะ
อืม
มันไม่ใช่เก้งครับ
อืม อืม
มันเป็นเพื่อนผมเอง
เฮ้ย เป็นเพื่อนคุณยูนี่นะ
ใช่ครับ
คุณจะบอกว่าคุณยิงเก้งยิงกวางแต่พอเช้ามามันกลายเป็นเพื่อนคุณนะ
แล้ว กลายเป็นเพื่อนผมครับ
เฮ้ยแล้วยังไงครับ
ก็ตอนนั้นก็มัน ตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกมันก็ สับสนไปหมดนะครับตอนนั้น
อืม
ทำได้อย่างเดียวก็คือแบกเพื่อนออกมาจากป่า
อืม อืม
พอออกมาจากป่าก็ นี่แหละครับพ่อแม่เขาก็
ครับ
ว่าเขาก็ด่าอย่างนี้นะ
อืม
พาไปยิงลูกเขาอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่ว่าเรื่องทางคดีความมันไม่มีนะครับเพราะว่า ต่างคนก็ต่างเข้าใจกันเพราะว่า
เฮ้ย
กรณีเนี้ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นกับผมแค่คนเดียว
เดี๋ยวนะคุณยูคุณกำลังจะบอกว่าถ้าผมพูดโดยที่ผมไม่ได้รู้นะคือ
ครับ
คุณ ฆาตกรรมนะ
ครับ
คุณยิงคนคุณฆ่าคนตายนะ
ครับฆ่าคนตายครับ
เฮ้ย มันไม่ได้เป็นเรื่องไม่ได้เป็นเรื่องเล่นไม่ได้เป็นเรื่องเล็กนะ
ครับ
เอาแล้วยังไงอ่ะมันไม่ได้มีเรื่องของคดีความ อะไรยังไงอะครับ
ไม่มีครับเพราะว่าเขาไม่แจ้งความไงครับคือทางพ่อแม่เขากับพ่อแม่ผมเนี่ยก็สนิทกันและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องสุดวิสัยเราไม่ได้ตั้งใจจะไปยิงกันไงครับ
เอาแล้วมันเดี๋ยวนะตอนคือเดี๋ยวผมโอ้โหเดี๋ยวผมกำลังสับสนเลยฮะคือเรื่องไงแล้วไม่ได้มีการแจ้งความไม่
ครับ ไม่มีครับ
เฮ้ยได้เหรอ
ได้ครับ แต่แล้วมันไม่ใช่เกิดกรณีผมแค่คนเดียว
อืม
มันเกิดบ่อยมากครับยิงกันตายเองเนี่ย
ในป่า
เกิดบ่อยมาก
ในป่าเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
จากการเข้าใจผิด จากการที่คิดว่ายิงสัตว์กลายเป็นยิงคนเนี่ยนะ
ผมเห็นเป็นเก้งจริงนะพี่ป๋องนะผมสาบานได้เลยผมเก้งจริงๆ
อืม
ผมส่องไฟ ไอ้หน้าไฟที่ออกจากหัว
ครับ
ผมก็ส่องไป ก็เห็นเป็นเก้งจริงแล้วไอ้ที่มัน
อืม
กระทืบเท้าใส่ผมมันก็เป็นเก้ง
ครับ อืม
เพราะว่าสัญชาตญาณของคนที่เข้าป่ามันก็ต้องรู้รหัสป่า
อืม
รู้รหัสสัตว์แล้วก็รู้รหัสพวกเดียวกันแต่นี่ผมจับรหัสของพวกเดียวกันไม่ได้เลยมันเป็นรหัสสัตว์อย่างเดียว
ครับ อืม เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวนะผมก็คิดว่าคุณฆ่าคนตาย แต่ว่ามันไม่ได้มีเรื่องคดีความเรื่องการโดนจับโดนอะไรเลยเหรอฮะ
ถ้าลงไปจริงๆอ่ะถ้าพี่ป๋องมีโอกาสมาเขาค้อมาหาผมได้ผมมี
อืม
ผู้ใหญ่ที
ครั่บ
เขาอยู่แถวนี้เขายืนยันได้
เหรอ เออคืออันนี้ผมต้องบอกผมไม่มีประสบการณ์เลยฮะเออคือไม่มีประสบการณ์แบบนี้เลยแล้วผมไม่แน่ใจว่าเออถูกผิดตรงไหนยังไงเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์มันมีคนเสียชีวิตไงเออแล้วบอกว่าทางญาติเขาก็ไม่เอาเรื่องเรา
คือป่ามันโทษกันไม่ได้ครับในป่ามันโทษกันไม่ได้
เรา ละ เราก็ไม่ได้ติดคุกติดตารางอืม
แล้วอีกอย่างมันก็ ไม่ได้ติดฮะแต่ว่าถามว่ามันไม่ติดก็เหมือนติดอะพี่ป๋อง
ครับ อืม
ก็เราฆ่าเพื่อนที่มันก็เกิดไล่ๆกันมาเลยแล้วมันก็ยัง
ครับ อืมอืม
ไงมัน ความสับสนความวุ่นวายตอนนั้นมันขึ้นอยู่ที่เราหมดเลย
โอ้โห เออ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 โอ้โห แล้วยังไงฮะแล้วก็จัดงานศพตามประเพณี
ก็จัดงานศพตามประเพณีครับ
เออแล้วญาติทางเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเรา
เขาก็ว่าครับเขาก็ด่าแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอาผิดอะไร
ครับ ก็ด่าก็ว่า เหรอ
เพราะว่ากรณีนี้มันเกิดขึ้นบ่อย
ครับ
บ่อยมาก
โอ้ ผมอึ้งนะเนี่ยผมงงนะ อ๋อนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ6 ปีที่ผ่านมา
6 ปีที่แล้วครับ
ครับ การเข้าใจผิดจากการที่เห็นเก้งกวางแต่ความเป็นจริงคือเป็นเพื่อนเรา หลัง
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงมาทำไมเพราะว่าปกติก็ตกลงกันแล้วถ้าขึ้นห้างแล้วก็คือจะไม่ลงมาเลย
อืม ครับ อ่า เดี๋ยวนะหลังจากนั้นเรื่องของผีเรื่องวิญญาณ วิญญาณเพื่อนคุณอ่ะ เออมีตามมาหลอกมาหลอนไหมครับ
ไม่มีครับแต่ก็จะฝัน
เหรอ
อะไรแค่ประมาณนี้ครับแค่ฝัน
โหเดี๋ยวนะคุณยูผมกำลัง มันเป็นเรื่องของความเป็นความตายนะผมยังแบบอึ้งเหมือนกันว่าที่คุณทำไมกล้าเอาประสบการณ์นี้มาเล่านะตอนแรกผมนึกว่ามันจะมี
ก็ ต
หักมุม
ตอนก่อนที่ผมจะไล่ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่อยากบอกชื่อเพราะว่าการที่เราลักลอบล่าสัตว์เนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่คือมัน
ใช่
คือการล่าสัตว์มันผิดอยู่แล้วผมว่าไม่ได้ส่งเสริมนะแต่ผมเข้าใจว่านึกว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องสาง
ใช่ครับ
เออแต่นี่มันเป็นเรื่องแบบโอ้
ผมก็แปลกใจว่า ผมว่ามันไม่น่ากลัวนะแต่ผมว่าอยากเล่าให้เป็นอุทาหรณ์มากกว่าว่า
อ่า โอเค
อย่าเลยดีกว่าฮะเพราะว่ามัน
อ่า
เห็น
ครับ
ตอนนั้นนะผมเห็นมันเก้งจริงนะ
อืม ผม
แต่พอลั่นไกลออกไปก็นอนเฝ้าที่คิดว่าเป็นเก้งอยู่นะจนถึงเช้า
ครับ อืมอืมอืมครับ
แต่พอเช้าเรามามันไม่ใช่เก้งแล้วอะ
ผม ครับผมไม่ส่งเสริมนะผมไม่สนับสนุนนะทั้งเรื่องของการล่าสัตว์หรือว่านี่คือคุณยิงต่อให้เป็นเพื่อนคุณเขาจะ เขาจะให้อภัยไม่ให้อภัยผมไม่รู้นะเรื่องคดีความผมไม่รู้นะความเป็นจริงอะไรยังไงนะแต่ว่าโหเรื่องนี้ผมว่ามันฟังแล้วมันสะเทือนใจนะแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ
ครับ ครับ
เป็นอุทาหรณ์ได้เลยนะ
ให้ฟังเป็นอุทาหรณ์แล้วกันครับเพราะว่าอย่าไปฟังเป็น
เออ
เรื่องลี้ลุมลี้ลับถ้ามันเป็นลี้ลับหน่อยผมก็คิดว่ามันเป็นแค่ทำไมเราเห็นว่าเพื่อนเราเป็นเก้งไปแค่นั้นแหละครับ
ครับ อืม ครับ เนี่ยมีข้อความโอ้โหส่งข้อความมาหลายท่านเลยครับเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องจะมันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่เนี่ยนะครับหรือว่าอย่างคุณบอยปืนโตบอกฆ่าคนตายก็เป็นคดีอาญานะเขาบอกยอมความไม่ได้นะฮะเออ
บางทีมัน ยอมความไม่ได้แต่นี่เขาไม่ได้แจ้งไงครับพี่ป๋อง
ครับ คือเขาไม่ได้แจ้ง
ครับเขาไม่ได้แจ้ง
อืม โหอึ้งเลยฮะผมเอา
ถ้ามีโอกาสมาเขาค้อถ้าอยากรู้เรื่องเต็มๆก็เดี๋ยวลองแวะมาฮะเดี๋ยว
นะ ครับ
ผมจะพาไปหาผู้หญิงผู้ใหญ่แล้วพาไปหาผู้เฒ่าที่เขาเสี่ยงทายให้ด้วย
อ่านี่ผม ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไปหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้ฟังเรื่องเล่าที่มันโห
ครับผม
คือผมนึกว่ามันจะหักมุมนะผมนึกว่ามันจะเป็นเรื่องผีเรื่องอะไรแบบนี้นะไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงนะฮะคือถ้ามันเป็นเรื่องจริงๆนะแต่ผมไม่รู้ว่ากลไกหรือว่าเงื่อนไขหรือว่าวิธีการหรือว่าใจการวันนั้นเนี่ยณตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณยูผมไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงนะแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตนั้นเขาจะเอาความไม่เอาความอย่างไรคุยกันได้อย่างไรผมไม่รู้นะ
ครับผม ครับ
แต่นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออดีตที่ผ่านมานะครับทุกท่านครับนะครับ
ครับ
ผมว่าถ้าฟังในมุมของอุทาหรณ์เรื่องของการเข้าป่าล่าสัตว์อันนี้ก็เข้าใจได้แต่ว่าเรื่องความผิดในการทำร้ายคนในการ ฆาตกรรมในการฆ่าคนน่ะผมไม่โอเคนะ เออ
ใช่ครับผมก็คิดกับตัวเองว่าผมก็ไม่โอเคเหมือนกัน
ครับ
ถ้าทางญาติพี่น้องเขา
อ่ะ
แจ้งความจับผมยังจะโอเคกว่าเพราะทุกวันนี้มันก็รู้สึกผิดมาตลอดอะทุกวันนี้ผมล้างมือนะผมไม่เข้าแล้ว
อืม ครับ เออแล้วคุณยังไงคุณ
ผมไม่ล่าแล้วฮะ
ไม่ได้ทำแบบนี้แล้วคุณไม่ได้ไปล่าสัตว์แล้ว
ไม่นะครับผมเข็ดแล้วฮะ
แล้วคุณ ทำบุญทำอะไรให้กับเพื่อนคุณไหม
ตลอดฮะผมบวชให้พรรษาหนึ่ง
อ่า ครับ ผมมองมุมอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันนะว่าคนเราสามารถที่จะกระทำผิดได้ถ้าเราทำแล้วเราไม่ทำซ้ำนะหรือว่าถ้าทำแล้วเราสำนึกผิดได้มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกัน นะครับนะฮะมีข้อความจากคุณเก๊ะมันทุกเม็ดอย่างเงี้ยบอกว่าเขาเรียกว่าป่าเป็นคนทำ ตาผมก็เคย นะครับ
ป่าไม่ได้ทำหรอกครับผมเป็นคนทำผมเป็นคนยิงเอง
โดยที่เราก็ไม่รู้ อ๋อ
ผมเห็นเป็นเก้งจริงพี่ป๋องเห็นเป็นเก้งเลยเพราะว่าความที่เราล่ามาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเราบางทีเนี่ยเราแค่ฟังเสียงเนี่ยในป่า
ครับอืม ครับ
มันเป็นเสียงที่มันแบบ
อืมอืมครับ
ยากมากเป็นเสียง บางใหญ่ร้องหรือว่าเป็นเสียงค้างคาวแม่ไก่ร้องอย่างเงี้ยมันจะเสียงเหมือนคนที่ว่ากรีดร้องอะไรประมาณนี้ผมฟังออกหมดเป็นรหัสป่าผมฟังออก
อืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ
แต
อ๋อ่
มันมาแบบนี้ที่ผมยิงเพื่อนผมเนี่ยก็คือมันมาเป็นเก้งแล้วทีเนี้ยผมถอดรหัสของเพื่อนไม่ได้เลยมันเป็นรหัสป่ามาเลยเป็นรหัสสัตว์มาเลย
ครับ อืม ครับ อืมอืมแต่ว่าประสบการณ์นี้ผมเคยได้ฟังเหมือนกันนะในสมัยก่อนมันมีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆนะทุกท่านนะเรียกได้ว่าการเข้าใจผิดนะยิงเก้งยิงกวางสุดท้ายเป็นคนหรือบางทีก็ยิงเก้งยิงกวางสุดท้ายกลายเป็นเสือสมิงเลยแบบเนี้ยนะครับอ้าวโอเคนะครับผม ไม่มีความเห็นกันแล้วกันครับนะอ้าวขอบคุณมากคุณยูนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม